สวัสดีครับ Tools Time Review วันนี้จะมารีวิวชุด Socket Set เป็นตัว Limited Edition ของ Stahlwille นะครับ ตัวนี้ที่บอกว่าเป็น Limited Edition เพราะว่า เขาทำกับ เค ซี Tools นะครับ ที่เป็นเว็บไซต์ขายพวกเครื่องมือเยอรมัน แล้วก็ตัวเนี้ยเป็น Advent Calendar ของปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้ก็ได้มานานแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ก็ สาม ปีแล้ว ใช้น้อยมากนะครับ แทบแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ โอเค มาดูที่ตัวกล่องกันเนาะ กล่องเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ ตัวสีเขียวๆนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ ด้านล่างก็เป็นพลาสติกหมดเลย ไม่มีขายางไม่มีอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า วางในที่ลาดเอียงมาจะลื่น หน่อยนะครับ ตัว latch ที่เปิดนะครับ ก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ วิธีเปิดก็แค่ดันขึ้นนะครับ เปิดได้เลย ในกล่องก็จะมี ตัว ratchet handle นะครับ มีตัว extension แล้วก็ตัว Stubby ที่เป็น ratchet นะครับ แล้วก็นี้เป็นตัว แม่เหล็กนะครับ ก็คือเหมือนกับ ทำน็อตหรือทำอะไรหล่นนะครับ ก็เอาตัวนี้ยืดออก แล้วก็ไปเก็บของขึ้นมานะครับ คิดว่าไม่น่าจะค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ให้บิดมาด้วยนะครับ ตัวบิดเนี่ย มีแต่ Torx แล้วก็ Phillips นะครับ โดยที่ ตัวประแจดาวหรือ Torx เนี่ย เริ่มที่ตั้งแต่ ที แปด นะครับ ที สิบ ที สิบห้า ที ยี่สิบ ที ยี่สิบห้า สามสิบ แล้วก็ สี่สิบ นะครับ ก็คือ ที แปด ถึง ที สี่สิบ เลย นะครับ ส่วน Phillips เนี่ย มีตั้งแต่ Phillips เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สอง แล้วก็เบอร์สามนะครับ ซึ่ง เขาก็จะเขียนไว้ชัดเจนนะครับ ว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับ แล้วก็ มีเขียนโลโก้ของเขาไว้ด้วยนะครับ ว่าเป็นยี่ห้อ Stahlwille นะครับ ก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวก็ยังจะ ตีแบรนด์ตัวเองไว้ด้วยนะครับ ดีครับดี อันถัดมาก็เป็น bit adapter นะครับ ก็คือเอาไว้ใช้กับตัว Ratchet Handle นะครับ โอเค ตัว Socket นะครับ ก็มีมาให้ตั้งแต่เบอร์ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ แล้วก็ข้ามเบอร์ เก้า ไปเป็น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ สิบสาม นะครับ โดยที่ตัว Socket เองจะเป็นแบบ สิบสอง point นะครับ ผิวทำมาได้ดีมากเลยนะครับ คือ เป็นเคลือบโครมแบบด้านมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ทำ knurling นิดนึงแต่ไม่สากนะครับ ก็ ก็คือพอจับได้นะครับ แต่ว่าไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะสากเท่ากับของตัววีล่านะครับ แล้วก็ทุกตัวของชุดนี้จากทำจากเยอรมันหมดเลยนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่าแบรนด์เนี้ย เริ่มมีทำในไต้หวันด้วยนะครับ โดยเฉพาะพวก ประแจ ทั้งหลายแหล่นะครับ ก็ เริ่มทำในไต้หวันเยอะแล้ว แต่ชุดนี้ยังเป็นเยอรมันอยู่นะครับ โอเค มาดูที่ด้าม Ratchet กันก่อน ด้าม Ratchet รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ เป็น แปดสิบ ฟันนะครับ แล้วก็รหัสจะเป็น สี่หนึ่งห้า คิว อาร์ เอ็น นะครับ แล้วก็เป็นตัวมีปุ่มที่เป็น Quick Release ด้วยนะครับ ก็คือถ้าจะใส่ลูกบล็อกเราก็จะต้องกดปุ่มนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนสามารถเลือกทางได้ด้วยสวิตช์นะครับ ซ้ายขวานะครับ เสียง Ratchet แน่นมากนะครับ แปดสิบ ฟันก็ถือว่าละเอียดกว่ามาตรฐานทั่วไปแล้วนะครับ handle ด้ามจับทำมาได้ ถนัดมือดีนะครับ เป็นวงรีนะครับ จับแล้วก็ตาม ตามมือของเราไปเลยนะครับ ขนาดอันนี้เป็นขนาด หนึ่งทับสี่ นะครับ หรือว่า สองหุนนะครับ ก็กระทัดรัดนะครับ แล้วก็ ทำออกมาได้ดีนะครับ แบรนด์เนี้ยส่วนใหญ่เขาเอาไปใช้ในพวก ช่างซ่อมเครื่องบินด้วยนะครับ จะเห็นว่าด้านล่างมันไม่มีน็อตไม่มีอะไรนะครับ ก็คือมันจะไม่หล่น ไม่มีอะไรที่สามารถจะหล่นลงไปในเครื่องยนต์ได้นะครับ โอเค อันถัดไปที่ผมชอบอีกอันหนึ่งก็คือ extension นะครับ ซึ่ง extension ตัวนี้มี ปุ่ม ล็อกมาให้ด้วยนะครับ ก็คือเวลาที่เราใส่ socket เนี่ย เราจะใส่ไม่ได้นะครับ เราจะต้องกดปุ่มก่อน เราถึงจะใส่ได้ ซึ่งมันก็จะล็อกนะครับ ทำให้ ลูกบล็อกของเราไม่สามารถหลุดได้ ถ้าถ้าไม่ได้ตั้งใจกดจริงๆให้มันหลุดนะครับ ก็เวลาถอดก็กดแล้วก็ดึงออกนะครับ ซึ่งก็สามารถใช้ร่วมกับตัว ratchet handle ได้นะครับ โอเค อันถัดมาเป็น Stubby ที่เป็น ratchet screwdriver นะครับ น้ำหนักหนักมากนะครับ หนักหนักแทบจะเป็นสองเท่าของตัวนี้เลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ จับถนัดมือมากนะครับ แล้วก็ texture ของยางก็จะเป็นยางหนึบๆนะครับ ไม่นิ่มนะครับ แต่เหนียว นะครับ จับแล้วก็รู้สึกว่า หมุนแล้ว ไม่หลุดมือนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์เลือกทางนะครับ ก็คือเราจะคลายออกหรือว่าขันแน่นก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเลือกที่จะไม่ใช้ ratchet นะครับ ก็จะเป็นเหมือนไขควงธรรมดา นะครับ ส่วนตัวจับ driver ก็จับด้วยแม่เหล็กนะครับ ก็แข็งแรงอยู่นะครับ ไม่หลุดง่ายๆนะครับ นะครับ ตัวนี้ สี่สิบแปด ฟันนะครับ ก็สำหรับตัวที่เป็นไขควงก็ถือว่าละเอียดนะครับ แล้วก็เสียงเพราะใช้ได้เลยนะครับ แน่นดีนะครับ โอเค อันถัดมาตัวแม่เหล็กนะครับ อันนี้ก็ดูเหมือนไม่ตัวเล็กๆนะครับ แต่ถามว่าดูดแรงไหมนี่ใช้ได้เลยนะครับ นี่ดูดนี่ลอยได้เลยนะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าค่อยจะได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ เผื่อในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดอาจจะได้ใช้นะครับ โอเค ตัวกล่องเขาก็ทำเหมือนยิงเลเซอร์ layout ของกล่องมาได้ดีเลยนะครับ แล้วก็เขียนเลข part number ด้วยนะครับ แล้วก็บ่งบอกว่าอะไรอยู่ตรงไหน เพียงแต่ว่ามันจะกลับกับของวีล่าหน่อยตรงที่ของวีล่าเลเซอร์ที่เขายิงคือเขาจะบอกตำแหน่งที่ตรงกันก็คืออย่างตัวนี้ซ็อกเก็ตตัวนี้เขาก็จะอยู่ข้างบนนะครับ แต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็น mirror นะครับ ก็คืออันนี้ก็อยู่นี่นะบางทีมันอาจจะดูงงๆนิดนึงโดยเฉพาะตรงบิดนะ อย่างสมมุติผมจะดูตัวนี้ก็แทนที่จะดูตัวนี้ มันจะต้องมาดูตัวนี้ กลายเป็นผมไปดูตัวนี้แทนนะครับ แต่ก็จริงๆก็นะมันมันแก้ได้ไม่ยากนะครับ โอเค อันถัดมาเป็นตัวจับบิดเนาะ ตัวนี้ถูกล็อกด้วยสปริงนะครับ ข้างในไม่มีแม่เหล็กนะครับ ก็ล็อกแน่นมากนะครับ ใส่ใส่ยังยากเลยนะครับ แล้วก็แน่นมากนะครับ ดึงไม่ออกเลยทีเดียว โอเครับรองไม่หลุดแน่นอนนะครับ ลูกบล็อกก็ทำจากเยอรมันหมดทั้งชุดทำจากเยอรมันหมดเลย ผมถือว่าอันนี้คุณภาพดีมากๆ เป็นชุดชุดหนึ่งที่ครบกำลังพอดีนะครับจำนวนชิ้นอาจจะไม่ได้เยอะเท่าเวร่านะ แต่ว่าเหมาะกับงานทั่วไปใช้ได้หมดนะครับแล้วข้อเสียอันนึงก็คือมันไม่มีปากแบนเนาะในรูปในบิตที่เขาให้มานะครับ ก็เอามาเติมเองก็ได้นะครับ อาจจะเอาทอร์กออกไปสักตัวหนึ่ง แล้วก็เอาปากแบนเข้ามาใช้แทน ก็เป็นชุดที่ดีนะครับ ราคาไม่แพงมากนักนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ เพราะว่าตัวนี้ตอนที่ออกมามันประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ แต่ตอนนี้ผมเข้าใจว่ามันไม่มีแล้วนะในในเว็บของ เค ซี Tools นะครับ เพราะโดยปกติเซ็ตทั่วไปอ่ะมันจะไม่ได้แถม Stubby มาให้กับชุดพวกนี้ ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวก Bit Driver ที่ที่ไม่ใช่ Stubby นะครับ แล้วก็จะไม่มีชุดไหนที่แถมไอตัวแม่เหล็กตัวนี้นะ เพราะมันไม่น่าค่อยได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่ แต่ก็อันเนี้ยเหมือนเขาจับมารวมกันนะครับ แล้วก็เป็นชุดที่ขนาดกระทัดรัดเหมาะเหมาะกับงานที่ขนาดกลางๆไม่ใหญ่นะครับ ก็งานที่ผมทำก็ เหมาะกับชุดนี้พอดีพอดีนะครับ เพียงแต่ว่าวีล่ามัน ให้จำนวนมาที่เยอะกว่า ก็เลย เลือกตัวนั้นไปใช้นะครับ แต่ถือว่าเป็นเครื่องมือคุณภาพอีกอีกยี่ห้อหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมว่าควรจะมีเก็บนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วกด subscribe ไปด้วยนะครับ ถ้ามีคำแนะนำหรือว่า ข้อติอะไรก็เขียนมาในคอมเมนต์ด้านใต้ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ